ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ คุณแม่มีของสวยงามฝากทุกวันเลยค่ะเมื่อวานก็เป็นผ้ามือสอง วันนี้เป็นผ้าใหม่นะคะเพราะว่าคุณแม่สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันค่ะ บางท่านก็ไม่ชอบผ้ามือสองบางท่านก็ชอบผ้าใหม่นะคะ ค่ะเป็นราคาอยู่ที่ 1,750 บาทนะคะผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ พื้นผ้าเป็นสีน้ำตาลนะคะ ค่ะสวยทุกวัน สวยทุกวันค่ะคุณแม่มีของสวยทุกวันค่ะ สวยทนสวยนานสวยตลอดกาลคือผ้าไหมนี่แหละค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะรหัส13นะคะ ค่ะลายนี้ก็ลายเก่าลายโบราณนะคะ ค่ะเหมือนลายดอกแก้วนะคะขอเหมือนขอก้นหอยค่ะ ค่ะขอรอบล้อมค่ะดูตามภาพนะคะ ค่ะท่านมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะ ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ 1,750 บาทนะคะคุณแม่ยกขึ้นว่ามันจะเปลี่ยนสีไหม ค่ะ 1,750 บาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะขอก้นหอยนะขอเป็นขอนะคะขอล้อมค่ะ เหมือนดอกไม้นี่แหละค่ะดูตามภาพนะคะสวยในตาของท่านผืนไหนงามในตาของท่านผืนไหนทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะ 1,750 บาทนะคะ ผ้าวิ่งขึ้นทุกวันเลยค่ะช่วงนี้ค่ะเป็นผ้าขาดตลาดมานานแล้วค่ะ ค่ะผ้าไม่พอกันค่ะเพราะไม่พอพ่อค้าแม่ค้าค่ะ ค่ะเดือนนี้เป็นเดือนงานแต่งค่ะเป็นงานแต่งผ่านไปแล้วค่ะเป็นเดือนนี้ก็เป็นเดือน 3ค่ะส่วนมากเดือน3ท่านจะเป็นเดือนขี้ท่านจะไม่แต่งนะคะ ค่ะเป็นเดือนคู่ท่านถึงแต่งค่ะแต่งงานค่ะงานแต่งจัดงานแต่งเดือนคู่ค่ะ ค่ะสีนี้เป็นสีฟ้าครามค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะเป็นสีฟ้าครามนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่ได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะเป็นขอเหมือนกันนะคะนี่ก็ขอล้อมดวงพระอาทิตย์ค่ะ ค่ะสวย ค่ะสวยมากงามมากค่ะเป็นสีฟ้าครามนะคะโดดเด่นมากค่ะ 1,750 บาทผ้าสามตะกอทอมือนะคะงานก็เป็นงานไหมบ้านค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ งานไหมบ้านทางพุ่งค่ะไหมจุนคือตัวเป็นตัวยืนนะคะ ค่ะไหมจุนเป็นผ้ายืนค่ะอยู่ที่ราคา 1,750 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะเป็นสีฟ้าครามค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,750 บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะสวยทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ลายนี้ก็เป็นสีเป็นลายดอกพิกุลนะคะ ค่ะเป็นลายดอกพิกุลเล็กๆค่ะ ค่ะพื้นสีเขียวนะคะเอาไปฝากคุณยายคุณย่าของเราก็ได้ค่ะ ถ้าท่านชอบพวกที่ ค่ะลายเล็กๆค่ะ 1,750 บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,750 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,750 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะเป็นผ้าใหม่นะคะบางท่านก็เห็นคุณแม่ไลฟ์ผ้ามือสองไปด้วยก็ถามว่า เป็นผ้ามือสองใช่ไหมคะผ้ามือสองราคาไม่สูงขนาดนี้ค่ะ ค่ะจะเป็นราคาที่อย่างสูงสุดก็อยู่ที่ 1,100 1,200 ค่ะ 1,100 1,200 ก็เป็นผ้าใหม่นะคะถ้าผ้าเก่ามือสองก็อยู่ที่สูงสุดอยู่ที่900 บาทค่ะ อันนี้ค่ะหลัก 1,750 บาทคือผ้าใหม่ของคุณแม่นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะผืนผ้าเป็นสีน้ำตาลนะคะรหัส11ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่ได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะเป็นผ้าไหมค่ะเป็นผ้าไหมสามตะกอค่ะพื้นผ้าเป็นสีน้ำตาลนะคะ ค่ะสีน้ำตาลบ้านเฮาก็เอิ้นสีเม็ดมะขามแก่ค่ะ ค่ะพื้นผ้าเป็นสีน้ำตาลค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างค่ะ ค่ะเนื้อผ้านิ่มนะคะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ 1,750 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,750 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาค่ะ 1,750 บาทนะคะ รหัส13รหัส10ค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะจำรหัสไว้นะคะท่านชอบผืนไหนลายไหนก็โทรทักเข้ามานะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,750 บาทผ้าสามตะกอทอมือความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอนะคะไหมบ้านทางพุ่งค่ะตัวยืนคือไหมจุนนะคะ ไหมจุนกับไหมบ้านบวกกันเป็นไหมน้อย 100% ค่ะ เพราะว่าไหมจุนเนี่ยค่ะเขาจะเป็นเส้นยืนค่ะเส้นมันละเอียดสาวเครื่องค่ะ ไหมจุนก็พวกชาวบ้านนี่เลยเลี้ยงค่ะเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมส่งโรงงานจุนทอผ้าไหมค่ะ ค่ะส่งโรงงานจุนนะคะ ก็ถึงได้เรียกว่าไหมจุนค่ะไหมจุนไหมขาวค่ะเอามาเป็นเส้นยืนค่ะ ค่ะพอกลุ่มแม่บ้านเลี้ยงเหมือนกันค่ะเลี้ยงค่ะ ที่ลุงของคุณแม่ก็เลี้ยงเหมือนกันเลี้ยงหม่อนเลี้ยงหม่อนค่ะเป็นแต่เป็นผักหลอกขาวท่านบอกว่าทำนานี้ ปีละครั้งเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมนี่ทันกินอยู่ทันกินทันใช้ค่ะ ค่ะเดือนหนึ่งก็ส่งโรงงานครั้งหนึ่งค่ะ ส่งโรงงานทุกเดือนค่ะที่ไร่ที่นาท่านแกเคยทำนาท่าน ค่ะท่านยังมาปลูกหม่อนค่ะปลูกหม่อนเลี้ยงไหมค่ะ ค่ะเลี้ยงตัวไหมตัวที่มาเป็นเส้นยืนนี่แหละค่ะ ค่ะท่านส่งโรงงานจุนสาวให้ค่ะ เขาเรียกว่าสาวไหมค่ะ สาวเครื่องค่ะ ค่ะถ้าเส้นยืนนี่เขาจะสาวเครื่องค่ะมันจะละเอียดเวลาทอมันจะ ไม่ม้วนค่ะไม่ม้วนตักไอ มันจะไม่ ขี้ไหมมันจะไม่แตกมาพันตะกอทอนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,750 บาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ 1,750 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,750 บาทค่ะสวยมากค่ะ 1,750 บาทนะคะ ลายนางงามค่ะพื้นผ้าเป็นสีชมพูนะคะ ค่ะลายนางงามลายนางสาวไทยค่ะสวยมากค่ะ 1,750 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักนะคะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะออกโทนชมพูนะคะนี่ก็เป็นสีชมพูอ่อนๆนุ่นๆนะคะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนบริวารช้างน้อยตามมาค่ะ สีนี้คล้ายๆสีพัดเทลสีนุชนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,750 บาทค่ะเป็นสีนุชๆนะคะ ค่ะเป็นลายดอกมะเขือปากกาต๊อบค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะดอกมะเขือปากกาต๊อบค่ะเชิงล่างเชิงบนบริวารช้างน้อยตามมาค่ะ ช้างฝูงนี้จะเรียกเพื่อนเข้ามาบ้านเยอะๆค่ะ สิเอิ้นหมู่เขามาหลายหลายค่ะขันบ้านเฮาเอิ้นว่าจังซั่นจ้ะเพิ่นสิเอิ้นหมู่เขามาหลายค่ะ 1,750 บาทค่ะ ดอกมะเขือนะคะสวยงามมากออร่ามากค่ะ ค่ะออกพื้นสีชมพูนะคะอ่อนๆนุดๆนะคะ ค่ะงามงามมากค่ะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนก็บริวารช่างน้อยค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะนี่ก็สีอ่อนนุชอีกแล้วค่ะ ค่ะสีพัดเทลสีนุชๆนะคะ ค่ะนี่ก็ชมพูชมพูค่ะ ขอก้นหอยล้อมดอกลาวดีนะคะเป็นสีพัดเทลสีนุชๆนะคะ 1,750 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,750 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ 1,750 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ FC ของคุณแม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะช่วยคุณแม่นะคะ คุณแม่จะยืนอยู่ได้ทุกวันนี้ก็คือกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยนะคะ กำลังใจจากพี่น้องชาวไทยพวก FC ค่ะทุกท่านนะคะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจค่ะ ค่ะยืนอยู่ได้ทุกวันนี้คือพี่น้องชาวไทยนั่นแหละอุดหนุนนะคะให้กำลังใจนะคะ ค่ะราคา 1,750 บาทนะคะ ค่ะท่านชอบผืนไหนมักผืนไหนทักเข้ามาค่ะ ค่ะอันนี้ก็ผืนไหมเล็กๆนะคะ ค่ะคุณแม่ก็จะเอาลายเล็กมาสลับด้วยค่ะเพราะว่าบางท่านก็ชอบไอ้ลายเล็กๆจะเอาไปฝากคุณแม่ค่ะ 1,750 บาทค่ะ3ตะกอทอมือค่ะความยาว2เมตรกว้าง1เมตร มาตรฐานของผืนผ้าค่ะ ค่ะเป็นลายดอกค่ะเป็นลายดอกดอกพิกุลเล็กๆค่ะเป็นพื้นผ้าเป็นสีน้ำตาลนะคะ ค่ะเป็นสีน้ำตาลหรือสีเม็ดมะขามเข้มค่ะ ผืนนี้ก็ ค่ะเป็นดอกมะเขือเหมือนกันนะคะ รหัส5ก็ดอกมะเขือปากกาต๊อปค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,750 บาทนะคะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ 1,750 บาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ 1,750 บาทค่ะดอกมะเขือปากกาต๊อปนะคะ สวยค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะออร่ามากค่ะผืนผ้าเป็นสีน้ำตาลนะคะ ค่ะสีน้ำตาลเข้มค่ะดอกมะเขือนี่ค่ะมาแรงแซงตลอดค่ะดอกมะเขือนี่ค่ะ ค่ะแซงทางโค้งมาตลอดนะคะ ค่ะเป็นเจ้าอันดับเหมือนกันนะคะลายดอกมะเขือนี่ค่ะลายสวยนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าใหม่นะคะผ้าไหมสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะบางท่านก็ถามคุณแม่บอกว่า ผ้ามือสองถ้าเข้ามาว่าผ้ามือสองราคา 1,750 บาท ค่ะเวลาคุณแม่บรรยายคุณแม่ก็บรรยายไปตามขั้นตอนอยู่นะคะก็บอกว่าผ้าใหม่อยู่ค่ะ ค่ะเป็นผ้าใหม่ถ้าผ้ามือสองคุณแม่จะขึ้นในหัวคลิปเลยค่ะว่าแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะนี่ก็บอกว่าแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยงามค่ะผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ ค่ะราคานี้ค่ะเป็นราคาที่เป็นผ้าไหมนะคะ 1,750 บาทนี่ค่ะ อันนี้ค่ะเป็นหมี่โฮนนะคะโฮนใหม่นะคะโฮนประยุกต์นะคะ ค่ะเป็นลายโฮนประยุกต์ค่ะ 1,750 บาทนะคะเป็นลายโฮนประยุกต์นะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ท่านจะเอาไปฝากเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ก็มองมาทางคุณแม่ค่ะ ค่ะคุณแม่รักค่ะคุณยายรักขายผ้าไหมนะคะ ค่ะคุณยายแก่ๆแต่ขายผ้าไหมสวยๆนะคะ ค่ะผ้าไหมของคุณยายคุณแม่นี่ค่ะสวยค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะเป็นหมี่โฮนประยุกต์นะคะผืนนี้นะคะเป็นลายโฮนประยุกต์ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะเขียวเหนียวซับค่ะเป็นลายเก่าลายโบราณนะคะลายดอกแก้วนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะผ้าไหมนะคะ มีแต่คำว่าสวยค่ะ ค่ะ 1,750 บาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะงามทุกผืนสวยทุกผืนค่ะ โดดเด่นทุกผืนนะคะ ใส่ออกงานบุญก็สวยค่ะ งานเลี้ยงก็โดดเด่นนะคะ ช่วงนี้งานบุญงานเลี้ยงหลายนะคะ เยอะมากนะคะ เพราะว่า ค่ะถ้าออกพรรษามานี้ค่ะ งานบุญจะเยอะค่ะ ค่ะงานบุญหลายหลายบ้านของคุณยายคือกันค่ะ ขึ้นบ้านใหม่งานแต่งค่ะ แล้วก็เป็นงานที่ มีแต่งานมงคลทั้งนั้นค่ะ แล้วก็ งานฉลองก็เยอะค่ะ ฉลองโบสถ์ฉลองศาลา ค่ะ ฉลอง กุฏิอย่างนี้ค่ะ ฉลอง ค่ะมีแต่งานฉลองช่วงนี้ค่ะ ตามที่คุณแม่ผ่านหาผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะนี่ก็สวยนะคะ เป็นชมพูนะคะ สีกี้เพชรนะคะ เป็นสีอ่อนนูดค่ะ ค่ะราคา 1,750 บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,750 บาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ 1,750 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะเป็นจี้เพชรนะคะ ชมพูนุดๆนะคะ สามตะกอค่ะ เป็นผ้าสามตะกอค่ะ สีอ่อนหวานสีนุชค่ะ สีนุชสีพัดเทลค่ะ สวยงามมากค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะผ้าขึ้นราคามากเลยค่ะ คุณแม่ ไปเอาแล้วก็ขึ้นมา50 บาท คุณแม่ถึงได้ขาย1,750ค่ะเขาขึ้น50 บาท ค่ะก็สวยมากค่ะ 1,750 บาท3ตะกอทอมือนะคะ จะเอาไปฝากเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ก็โอเคสวยงามมากนะคะ 1,750 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ผืนผ้าเป็นสีเม็ดมะขามเข้มนะคะ ค่ะเป็นเม็ดมะขามเข้มค่ะ เป็นสีออก ค่ะมันมีสลับมัดเขียวมัดแดงมัดเหลืองนะคะใส่กันนะคะ แต่ผืนผ้านี้เป็นเม็ดมะขามเข้มค่ะ บ้านเราว่าสีเม็ดมะขามนั่นแหละค่ะ สีน้ำตาลเข้มค่ะ มันเท่าเอิญสีเม็ดมะขามค่ะ เพราะว่าคนแก่พาเรียกสีเม็ดมะขามค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ การมัดหมี่นี่สวยงามมากเลยค่ะ ฝีมือดีค่ะ พวกมัดหมี่นี่ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,750 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับนะคะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามมาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ